ล้มไปดิ สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับเกม Arc Raiders อีกเช่นเคยนะครับหรือว่า Arc Raiders ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่ผมขอเรียกว่า Arc Raiders แล้วกันเพราะว่าในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าเราเป็นไรเดอร์นะครับผมนะก็คือเรา ไปขึ้นไปหาของนั่นแหละนะครับทุกคนซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็โหวตมานะครับว่าให้ผมซื้อเจ้าตัวนักบินอวกาศนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันเข้ากับธีมเกมที่สุดแล้วนะครับนะสำหรับตัวนักบินอวกาศเนาะเพราะฉะนั้นก็จัดได้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ ป๊าบแล้วมี skin เอาอันนี้อะไรเนี่ยทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนนะจะใส่เลยละกันนะครับแล้วก็เราจะใส่จัดเต็มเลยนะครับเราจะไม่ถอดอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผมจะเดี๋ยวผมเล่นแรกๆผมอาจจะเล่น skin นี้ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ที่หลังนะครับนะเล่นตัวนี้ให้เบื่อก่อนนะครับเพราะว่ามันเหมือน นักบินอวกาศมากที่สุดแล้วนะครับทุกคนนะ แล้วผมมาเจอปืนอะไรไม่รู้ทุกคน 21,000 เลยนะโคตรแพงเลยนะครับแต่ว่า เราลองไหม เหมือนจะเป็น snipe นะครับทุกคน ลองหน่อยละกัน นะ มาแล้ว เพื่อ ออกมาสู่โลกกว้างนะครับทุกคน ไฮโลอยู่ตรงนู่นเอาเพื่อนเอาไงโอเคเพื่อนเข้านี่เนาะ เข้านี่ก็ไป let's go อ๋อเพื่อนเอาไงอ่ะ เราจะไปนู่นไหมไปนู่นก็ไป วิ่งไกลหน่อยอ่ะแต่ก็ ไม่ได้ติด
A few moments later.
มันเดือดกันจัดเลยบร ตรงนู้นอ่ะ ระเบิดด้วยนะเพื่อนไม่ไปแจมหรอ มือที่สามสวยงามเสมอนะเพื่อน เดินล่างได้เดินบนได้ดีดีดี เฮ้ยเอา ไม่ตาย โหเบิ้ลโดน2 เม็ดไม่ตายว่ะทุกคน เพื่อนนี่สไนตัดก่อนนะผมนี่สไนยิงสไนชาร์จอุ๊ย ตายนี่ไง สวยจัด ก็แตก เจ็บจัดอ้าวล้ม ตาย แตก ไล่กัดเก็บ3ไงแต่เพื่อนเราเล่นดีจัดๆเพื่อนเราเล่นดีจัดๆ อุ้ย โอ้ ไม่โดน อุ้ยไม่โดน ก่อแตก เจ็บสวยโบร โอ้โหตีเรามันตึงกันจริงๆว่ะ ทุกคน ตีเรามันของจริงว่ะเฮีย ล้มอีก มาดิวะ สวย ชุบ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  ไอ้เฮียโหดจริงๆว่ะ โอ้แล้วมันจัดแล้วยังเดือดอ่ะเชี่ยแม่งมาสองตี้ นัวเนียจัด ตอนนี้อะไรบ้างไม่รู้ ผมยิงไปเยอะมากเลยนะทุกคน หรือว่ามันชุบกันได้หรือว่าอะไรยังไงวะ ไม่ใช่ดิ อ๋อเพื่อนฟาร์มไปแล้ว เหลือให้บ้างดิที่ยังไม่ฟาร์มอ่ะ นี่เก็บของฟาร์มไปหมดเลยเพื่อนเราโอ้โหไม่แบ่งกันเลย เหมือนจะมีสไนกระบอกหรือเปล่า นี่ไงจริงละ โอ้ตัวนี้เราไม่ได้เก็บเพื่อนเก็บนัวจัดเลยว่ะโอ้เพื่อนไม่แบ่งกันเลยอ่ะทุกคน โอ้โห ถ้ากดเนี่ยผมว่ามันมาแน่
A few moments later.
เขาเรียกว่าอ้อมมาโอบ อ้อมมาโอบอ้อมมาโอบ เนี่ยเขาเรียกว่าอ้อมมาโอบนะทุกคน วัดเลย อยู่ข้างในเพื่อน อุ้ย โอ้ bro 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 โอ้ โอ้เพื่อน โอ้โหเพื่อนมันพีชีพมันลากกูวะสไนกูตกเพื่อน ปืนพกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวขอลองดูหน่อยนะผมไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีนะ
Need something?
เพราะงั้นก็เพื่อประสบการณ์นะครับ
A good sidearm. Always worth having a backup weapon.
อันนี้น่าจะใส่ได้นะทุกคน เพราะมันเป็น คอมโบกันหรือเปล่า
You sure you can handle that?
แล้วใช้กระสุนอะไรเอ่ย กระสุนสไนเออ เอาดีทุกคน นี่กระสุนนี้ อ้าวไม่ใช่ กระสุนนี้ โอ้หรือว่าจริงๆแล้วมันคือปืนกลนะทุกคน ผมคิดว่าเราน่าจะยิงบอท พวก robot ไม่ได้นะปืนนี้ และพี่มาแล้วไงครับน้องๆเกิดมาก็วิ่งก่อนเลย
A few moments later.
เฮ้ย มีคอร์นะครับมีคอร์ มาได้เวลาลองปืนแล้วแหละทุกคนครับ เอาละ หัวนะ ไม่ตายว่ะทุกคน เชี่ยเอ้ย เหมือนจะมี2ตี้เลยครับทุกคน เฉย ตายฉลาดเหลือเกิน วิ่งไปให้มันยิง ล้มไปดิ นี่ไง เฮีย โอ้กูทำได้ยังไง ไอ้สัส เฮีย What the fuck What the fuck Oh my god <laughs> ไอ้เฮียกูทำได้ยังไงเนี่ย โอ้ my goodness เอาคนเดียวเลยว่ะไอ้เชี่ยไม่แบ่งใครเลย แล้วกูเอาคนเดียวเลยไง ไม่ต้องเผื่อแผ่ใครครับ เชี่ยกูทำได้ยังไงวะเนี่ย ขอดูหน่อยเพื่อน ขออีกงานหนึ่งโอเค ของจริงอ่ะคนดูปืนพกเนี่ย เบอร์เรต้า เชี่ยโหดจัดเลยเบอร์เรต้า โอ้ มันจัด ไม่รู้ทำไปได้ยังไงเหมือนกันนะทุกคน เชี่ยอย่างเวอร์อ่ะ ไม่รู้จะเวอร์ไหมนะสำหรับคนดูอ่ะ แต่ผมเวอร์มากสำหรับผมอ่ะ ถ้าเอารวยยังไงก็ต้องไปฟาร์มนะทุกคนนะคือดูดิออกแค่37,000เองอันนี้คือยิงจากคนนะจริงๆผมเก็บมันได้เยอะกว่านี้แหละแต่แบบขี้เกียจละเพราะว่าผมมาเล่นเอามันอยู่แล้วนะทุกคนนะ ซึ่งมันมันจริงๆเว้ยมันโคตรมันอ่ะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมันขนาดนี้แล้วปืนพกไอ้ เบอร์เลต้าไอ้อะไรนี่โคตรโหดเลยเฮีย แต่คนกดมันอยู่ไหนวะ ทุกคน อุ้ย ไอ้นี่มันสายโซโล่ทุกคน ไม่เงยเข้าทางมันเลยแหละ เข้าทางมันแบบมันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้โหมันสายโซโล่ เฮ้ยนิดเดียว38,000นะทุกคนโอเคก็ ถ้าเอามันอ่ะผมบอกเลยมันจริงๆ โคตรมัน แต่ไม่รวยนะครับนะเพราะงั้นก็นั่นแหละ สวย เราเข้าห้องข้างนะทุกคน เดี๋ยวเราปีนขึ้นตรงนี้ โหไม่ตาย ถามจริง หมดแม็กแล้วนะ โอ้ยมองไม่เห็น เล่นได้นะทุกคนเดี๋ยวรอแก๊สหมด โอ้ย เกือบ เอ้า เดี๋ยวรอลูกให้เพื่อน เอ้าโอ้มันวิ่งกลับ โอ้ระเบิดแรงมาก มาดิวะ เพื่อนไปไหนหมด ขอร้องว่ะ โอ้เพื่อนล็อกไก่กันหมดเลยทุกคน แล้วกูค้ำอย่างโหดอย่างตึง แล้วมาเล่นทับลายกัน ฉลาดจัด ล้ม โอ้ย อ้อ บร บรมันล้มหนึ่งบร มันถอยขึ้นไปแล้วบร ชุบก่อนสวยแต่ไม่มีเกาะอยู่ดี ชุบมาก็เท่านั้น ลากมันก่อนได้ไหม โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนครับ เอ้าสวยดิ เอ้า เอ้า หมดเหรอสวยดิเพื่อน โอ้ อุ้ย เราไม่มีเกาะไม่มียาไม่มีอะไรแล้วอุ้ยอุ้ย ทุกคนเชี่ยอะไรวะเนี่ย ปืนใหม่อีก ของใหม่เพียบเลยทุกคนครับ เชี่ยอะไรบ้างไม่รู้นะครับทุกคนนะ ดูดิปืนอะปืนใหม่ทุกคนเดี๋ยวโอ้โหสไนเลยสไน
A few moments later.
ไปมีกระเป๋ายังไม่เปิด ขอบูปินไป บูปินบูปินโอ้โหไม่ออกนะครับ ไหนไหนขอดูกระเป๋าด้วยกระเป๋าดอกโอ้ยดอก เอา อย่างนี้มาแน่อย่างนี้มาแน่อุ้ย มาแหละแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับที่มา เพื่อนกูโดนอุ้ยกับโอ้โหกล่องปืน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้บูปินแต่บูปินนี้เรามีแล้ว โอ้ยตอนนี้มาเลทแรกว่ะทุกคน แล้วเกิดดีอยู่นะ เราเข้าไฮใหญ่ได้นะทุกคนตอนนี้ แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนเราจะเข้าไหน มันเข้าทางนี้นะทุกคน เนี่ยมันเกิดตรงข้างล่างที่เราอยู่เมื่อกี้แล้วมันก็เข้าทางนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ ล้มหนึ่ง เฮ้ย เติมก่อนเลยแล้วกัน ถึงจะลดนิดเดียวก็เถอะทุกคน เปิดประตู เชี่ยมันเป็น ทุกคนมันเป็นจัดเลย มาดิ จะเชิงเหรอมึงจะเชิงเหรอ นี่อ่ะมึงจะเชิงเหรอ มึงจะเชิงเหรอ จะเชิงใครดูด้วย ชิบหายละ นี่ไง ตีใหม่มา นี่ไง ฮึบ โอ้โห เม็ดเดียวกูตาย โอ้ เกือบเอาหมดแล้วทุกคนไม่งื้อนิดเดียวเอง โอ้ no bro please no please bro no no มาแล้วจู้เกิดต้นเกมนะครับเกิดต้นเลทเลย เกิดต้นเลทอย่างนี้เล่นง่ายหน่อยนะครับ ไม่ใช่เล่นง่ายฟาร์มง่ายนะครับ ถามว่ามันไหมอาจจะยังเพราะมันต้องรอนะครับ มันต้องฟาร์มรอคนมาผมว่าขึ้นตรงนี้ดีสุดแล้วนะทุกคน คือมันจะมีโอกาส drop กระเป๋าใต้ตรงนี้แล้วก็ไปเช็คตรงนู้นต่อเผื่อมัน drop สองเด้ง แป๊บนะผมขอลองอะไรหน่อยเฮ้ย โอ้ อ๋อเวลาเราโดดอะไรเงี้ยมันต้องมีพวกเถาวัลย์พวกอะไรอย่างงี้เว้ยในการเกาะโอเคโดดข้ามมาได้ ทีนี้เจอกูเป็นลิงแน่มึงนี่ไงมีกระเป๋า บูปินอุ้ย drop เยอะจัดรอบนี้ โอ้โห บูปินแต่เรามีแล้วนะบูปินนี้ ซึ่งไอ้ปืนนี้เดี๋ยวผมรีวิวอีกทีหนึ่งนะทุกคน เอ็นวิวคือเป็นปืนที่พวกมือโปรเขาจะใช้กันเยอะมากนะพวกที่เล่น snipe เก่งๆพวกมือโปร มา drop อย่างนี้ต้องมาแล้วโอ้โห มีแต่ของม่วงของ epic
10 seconds later.
นี่เจอ ยิงปีกเพื่อนยิงปีกโอเค ยิงปีกเพื่อน มันเป็นสไนอ่ะทุกคนครับเล่นไปเราก็ลำบากเลยนะ เปิดหาของรอ
A few moments later.
อุ้ย ฮึบ นึกว่าเพื่อนเปิด โทษเพื่อน สวย จังหวะเพื่อนสวยวะ ทุกคน เพื่อนตัดเลือดปุ๊บผมบีบเพื่อนซัดโอ้โหคอมโบจัด น่าเป็นตัวนี้วะที่มายิงเรา ฮึบ เพื่อนเล่นแทนหน่อยเพื่อนเล่นแทนหน่อยสวย สวย สวย สวยครับโบร เพื่อนเราเอาหมดไหมอะเอาหมดปะ ยังไม่หมด หรือไม่ก็เหลือแต่บอทแล้วทุกคน มีคนเปิดใหม่ เฮลโล เรียบร้อยตายจริงด้วยทุกคน โอ้โห แล้วคือเราเปิดไฟสวยซะด้วยไง คือเจ็บคู่อ่ะทุกคนจังหวะเมื่อกี้ ผมก็จะตายเขาก็จะตาย เชี่ยตีเราของจริงว่ะที่เรามันเป็นเนี่ย ลงไปหาเพื่อนทุกคน เฮ้ยโอ้โห โอ้แล้วคือประเด็นคือยิ่งไม่มียาอยู่ด้วย บูดดีครับทุกคนอย่างเงี้ย อาการเริ่มออก รู้แล้วเปล่า เสร็จละ เหลือตัวเดียวละทุกคน ดันเลย ตัวท้าย โอ้ยอุ้ย โอ้โหเม็ดเดียวแตกเลย คน เอาหน่อยเพื่อนนิดเดียวสวย เลือดไม่มี <sighs> ถ้าเรามีเลือดเราจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลย แต่เราไม่มีเลือดนะครับทุกคน ตอนนี้คือผมเป็นตัวแบบแทบจะเป็นตัวเปิดอะ ตัวโดนตัวเปิดอะตอนเนี้ย ยับจริงๆ คือโดนอยู่อย่างเดียว โดนอยู่คนเดียว โดนก่อนตลอดด้วย หุยสไน ไอ้เชี่ย หุยปืนโอ้โห ตรงนี้ไม่น่ามีใครแล้ว เพราะว่าตี้ที่ควรจะออกตรงนี้มันมายิงกับเรานะทุกคน โอ้โหตรงนู้นมีอีก ซ้ายไกลๆ ไม่ไกลหรอก เสียงที่ได้ยินคือมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะทุกคน วิ่ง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  วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่โอ้ยเพื่อนกดสองคนสวย สวย โอเค ตอนนี้ถือว่าเราแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ นอกจากรับ damage นะครับทุกคนนะ เป็นตัวโดนที่แท้จริงนะครับ คือเป็นตัวดันตัวโดนอ่ะ แต่พอเพื่อนซ้อนก็เล่นสบายเลยนะครับทุกคนนะ ส่วนเพื่อนเรานี่ตัวลูดโดยเฉพาะเลย คือลูดกันทุกช็อตนะครับ ออกมา 66,000 โอเคแหละนะครับ ขโมย snipe เพื่อนมาด้วยนะครับนะแฮ่ <laughs> ก็คลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิว snipe พวกนี้ให้ดูละกันนะครับ แล้วผมก็ craft เองได้แล้วด้วยตอนนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again next time นะครับผมนะ เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ